ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย เพื่อที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมา กับพวกเราทั้งหลายดังนี้ว่า บุคคล ผู้ที่ยังมีชีวิต อยู่ในทางโลก คือยังดำเนินชีวิต ตามปกติ ของมนุษย์ ยังทำมาหากิน ยังมีหน้าที่ต่างๆที่ต้องทำมากมาย บุคคลเหล่านั้น ก็มีเยอะแยะมากมายที่ต้องการ จะแสวงหาความพ้นทุกข์ เช่นเดียวกัน มีคนหลายกลุ่ม ที่มีความปรารถนา จะแสวงหาทางพ้นทุกข์แต่ตน ยังไม่มีโอกาส ที่จะออกบวช ที่จะตัดจากภาระหน้าที่ ที่จะปลีกตัวปลีกตนออกไปจากสิ่งที่ ยังเป็นบ่วงแห่งกรรม ที่ยังรัดมัดตัวตนไว้ บุคคลเหล่านี้ ก็มีจิตตั้งมั่นมากมายเลยทีเดียว แต่เขายังขาดโอกาส พระยาธรรมเอ๋ย เธอจงนำธรรมนี้ไปเผยแผ่เถิดลูก และจงนำ ไป บอกสอน ไปชี้ทาง ให้แก่บุคคลเหล่านั้น ว่าการที่ยังอยู่ ในกายของ ฆราวาส ยังมีหน้าที่ต่างๆการที่ยังคงดำรงชีวิตอยู่ในสังคม จะทำยังไง ให้ชีวิตของตนนั้น อยู่ได้ ยังมีความสุข จะทำยังไง ให้ชีวิตของตนนั้น จะได้มีโอกาส ที่จะเข้าถึง การออกบวชเพื่อแสวงหา ทางพ้นทุกข์ พระยาธรรมเอ๋ย การที่คนเรา ยังดำรงชีวิตอยู่ในทางโลก เราจะสามารถ อยู่ได้ ด้วยความสุข เราต้องรู้จัก ว่าความสุขนั้น มาจากไหน ความทุกข์นั้นเกิดขึ้นเพราะอะไร เราต้องมีสติ รู้ตัวอยู่เสมอว่า เราจะไม่สร้างเหตุของทุกข์ เราจะสร้างแต่ สิ่งที่ก่อเกิดความสุข และเหตุของทุกข์นั้น ก็จะไม่มาเบียดเบียนเรา ทำให้เรา ต้องก่อเกิดความทุกข์ขึ้นมา พระยาธรรมเอ๋ย เธอจงบอกแก่เขาเถิดลูก ว่าให้รักษาศีลห้าให้ครบ เพราะศีลห้านี้ ก็จะตีกรอบตัวของเขา ไม่ให้ไปเบียดเบียน บุคคลผู้อื่นเมื่อเรา ไม่สร้างเหตุของทุกข์ เหตุของทุกข์นั้น ย่อมไม่เบียดเบียนเราต่อ เมื่อเรา ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ดีย่อมไม่เกิดขึ้นกับเรา ให้รักษา ศีลห้า เจริญภาวนาอยู่เป็นประจำ สร้างแต่สิ่งที่ดี ทำแต่สิ่งที่ดีเพราะแท้ที่จริงแล้ว กรอบของศีลห้านั้น บุคคล ที่มีจิตใจตั้งมั่น ที่ปรารถนาความดี อย่างแท้จริง เขาย่อมทำได้ เพราะเป็นศีล ที่บุคคลทั่วไป ควรนับถือถ้าจิตใจ ของตัวตน ของบุคคลผู้นั้นยังไม่สามารถรักษาศีลห้าได้แล้วนั้น ก็ถือว่า ตนยังไม่ละเว้นต่อการทำชั่ว ถึงแม้ตนจะคิดดี จะอยากให้ชีวิตเป็นสุข มากขนาดไหน ชีวิตของบุคคลผู้นั้นไม่ได้รับความสุขเลยเป็นแน่แท้ พระยาธรรมเอ่ย ความสุข ขึ้นอยู่กับที่เราทำความทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับที่เราทำ ถ้าเราหยุดทำทุกข์ชีวิตของเราก็จะไม่ทุกข์ ถ้าเราทำแต่สิ่งที่เป็นความดี ที่ให้ก่อเกิดเป็นความสุขชีวิตของเรา ย่อมเป็นสุขอยู่เสมอ การที่รักษาศีลห้า นั่นจึงเป็นกรอบตีตนเอง ไม่ให้ไปสร้างกรรมเบียดเบียนเพิ่มขึ้น ชีวิตย่อมมีความสุขได้เป็นแน่แท้ บุคคลผู้ใด ที่เขานั้นรักษาศีลห้าได้ เริ่มตั้งแต่วันนี้ ผ่านไป สักหกเดือน ผ่านไปสักปีหนึ่ง เขาจะรู้และสังเกตได้ว่า ตัวของเขานั้น เริ่มเจอกับความสุข ถึงแม้จะมีกรรมเก่าเข้ามาตัดรอนบ้างจะมีกรรมเก่าที่ตนเคยก่อไว้เข้ามาให้ชดใช้บ้าง แต่เขา ก็จะรู้ ด้วยจิต อัน สงบ ของเขาจากการที่ไม่ได้สร้างกรรมเบียดเบียนใคร จิตที่บริสุทธิ์จากการรักษาศีลในช่วงเวลาหกเดือนหรือหนึ่งปีของเขา ก็จะทำให้เขา รู้ขึ้นมา ว่าเพราะอะไรและสามารถ ฟันฝ่าตั้งทาน สิ่งเหล่านั้นได้กรรมเก่านั้นได้ และผ่านพ้นไปได้โดยไม่สร้างกรรมเพิ่ม พระยาธรรมเอ๋ย ชีวิตของคนเรานั้น เป็นสุขก็เพราะเราทำ เป็นทุกข์ก็เพราะเราทำการที่เรายังดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ในโลกของมนุษย์ เรา ก็แค่ตีกรอบ ไม่ให้เราทำความชั่ว ความสุขก็จะก่อเกิดขึ้นแก่เราเอง และที่สำคัญคือ ตัวของเรานี้ ก็จะเข้าใจ ในหลักธรรม เข้าใจในความเป็นจริง มากเพิ่มขึ้น จากที่เรา ได้รักษาศีลไป เราจะรู้เหตุ ที่มารู้เหตุที่ไปจะเข้าใจในสิ่งทั้งหลาย ว่ามันเกิดอะไรขึ้น กับตัวของเรา ทีนี้ชีวิตของเราก็จะย่างก้าวเข้าสู่ คุณงามความดี ขึ้นเรื่อยๆนอกจากการรักษาศีลห้าแล้ว เราก็ต้องดูด้วยว่าอาชีพนี้ที่เราทำ เบียดเบียนกับผู้อื่นหรือเปล่า สร้างความเดือดร้อนกับผู้อื่นหรือเปล่า ดูอาชีพการงานเพราะนั่นก็อยู่ใน ผลการกระทำของเรา เราดูอาชีพ ควรประกอบอาชีพที่ ไม่มีกรรมอยู่ในนั้น และสร้างสั่งสมความดี อย่างแท้จริง เพื่อให้ชีวิตของเรานั้น ได้เจอแต่ ความดี ลูกทั้งหลายเอ๋ย ถึงแม้ว่าเรายังมีหน้าที่ในทางโลก ถึงแม้ว่าเรา ยังอยู่ในทางโลกแต่ถ้าเรา ประพฤติดีกระทำดี เช่นนี้ได้ เราก็จะสามารถอยู่ได้ อย่างเป็นสุข แต่ถ้าเกิดว่าเรายังสร้างกรรมอยู่ ยังด่าคนนั้นว่าคนนี้ ยังสร้างกรรม ด้วยอาชีพก็ตาม จะด้วยการกระทำ ของเราเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่เรา จะเรียกร้องแสวงหาความสุขนั้น ไม่เจอหรอกลูกเพราะความสุขไม่ได้มีอยู่ในนั้นเลย ความสุข มีอยู่ ในการกระทำ ที่เราทำต่างหาก มีอยู่ในความ ที่เราไม่สร้างทุกข์แล้วต่างหาก ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรานั้น จะเดินทางเข้าสู่การออกบวชได้ก็ต้องเริ่มต้นตั้งแต่ เราต้องฝึกฝนตนให้เป็นคนดี สั่งสมบุญบารมีให้เติมเต็ม เมื่อจิตของเรานั้น เต็มเปี่ยมด้วยบุญกุศลแล้ว เมื่อถึงรอบเราก็จะได้ออกบวช จะได้ไปบำเพ็ญแสวงหาทางพ้นทุกข์ให้แก่ตัวของเรา จนได้เอง จงทำปัจจุบันให้ดีเถิดลูกอย่าฝากความดีไว้กับอนาคต คืออย่ามัวแต่ฝันว่า วันหนึ่งฉันจะออกบวช แต่ปัจจุบันนี้ตนยังสร้างกรรมโดยการเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ แล้วเมื่อไหร่ล่ะลูกถึงจะได้ออกบวช จงสร้างความสุขให้แก่ตนเถิดลูกอย่ามัวแต่แสวงหาสิ่งภายนอกให้มาเป็นความสุขแก่ตนเลย จงสร้างความสุขให้แก่ตัวของเราด้วยการกระทำของเราเองเถิดแล้วลูกนั้นก็จะเจอกับความสุขอย่างแท้จริงเพราะความสุขหรือความทุกข์นั้นก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของลูกแม้เราจะยังไม่มีโอกาสไปบวชแม้เรายังอยู่ในทางโลกอยู่แต่เราก็สามารถสร้างความดีได้ในระดับของเรา ลูกทั้งหลายแท้ที่จริงแล้วระดับของความดีก็มีไว้ให้ในทุกชนชั้นระดับทุกผู้คนในการทำความดีถ้าลูกนั้นมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาปรารถนาจะพบกับความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงจงอยู่ในกรอบของความดีของบุคคลที่อยู่ในชนชั้นระดับนั้นๆให้ได้อย่างแท้จริงเถิดลูกเช่นถ้าเราอยู่ในทางโลกยังมีสิ่งที่ต้องทำมากก็ให้รักษาศีลห้าซึ่งเป็นสิ่งที่บุคคลทั่วไปควรจะรักษาประพฤติปฏิบัติตามถ้าขึ้นชื่อว่าเป็นคนในศาสนาพุทธก็ควรจะรักษาศีลห้าให้ได้เพื่อความพ้นทุกข์ของลูกนั่นเองถ้าเราเป็นนักบวชเราได้สมาทานศีลข้อใดไปแล้วเราก็จงรักษาศีลข้อนั้นของเราให้ได้เพื่อเราจะได้ไม่สร้างกรรมเพิ่มเพราะถ้าหากว่าคนเราตราบใดก็ตามยังมีกรรมชั่วที่ทำอยู่ชีวิตจะเจอกับความสุขสงบนั้นเป็นไปไม่ได้และไม่มีลูกเอ๋ยแต่ถ้าเกิดว่าเราหยุดการสร้างกรรมแล้วโดยการมีศีลตีกรอบนั้นแม้อาจต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ความสุขย่อมบังเกิดขึ้นกับเราเพราะเราเลิกทำชั่วแล้วอย่างแท้จริง จงหาความสุขแก่ตน ด้วยการกระทำของตนเถิด ความสุขไม่ได้อยู่กับนักบวชอย่างเดียว ความสุขอยู่ในใจของเราทุกคน อยู่ในการประพฤติปฏิบัติของเราทุกคน ไม่ว่าเราจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าเรายังไม่หยุดสร้างกรรมชั่ว ชีวิตของเราย่อมไม่มีความสุข ไม่ว่าเราจะเป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ก็ตาม ถ้าเราหยุดสร้างกรรมชั่วได้ ชีวิตของเราย่อมเป็นสุข จงดูที่การกระทำของตนในปัจจุบันที่เป็นอยู่เถิด แล้วชีวิตจะพบกับความสุขอย่างแท้จริง